One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจนะคะ FC ทุกท่านแล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสายแต่งอันดับหนึ่งมิตซูจริงใจจ้า วันนี้นะคะพัดมารีวิวนะคะ เดี๋ยวเราจะนำรถคันที่รีวิวคันนี้ไปส่งลูกค้าที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ลูกค้าท่านนี้เป็น FC นะคะ ตัวยงของช่องมิตซูจริงใจเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมกันว่าเป็นรุ่นอะไรและแต่งอะไรและโปรดีขนาดไหนไปชมกันจ้า ตัวนี้นะคะจะเป็นกระบะตอนเดียวนะคะ All New Triton Single Cab Model Year 2025 เกียร์ออโต้รุ่น 4x4 ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 759,000 บาท ถ้าเป็นสีเมทัลลิกนะคะ เหมือนสีดำตัวนี้ก็เพิ่ม 7,000 เท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าตัวตอนเดียวนะคะ ไว้สำหรับใช้งานแต่งแบบที่ลูกค้าต้องการนะคะ มีอะไรบ้าง เริ่มกันที่ตัวหนังสือ Mitsubishi ตัวนี้นะคะ เราจะใส่เป็นสีโครเมียมเพื่อให้ match กับตัวโลโก้สามเหลี่ยมของเจ้ามิตซู เรามาดูกันต่อที่ด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะติดตั้งเป็นซุ้มล้อแบบดำด้านมีหมุดนะคะ 6 นิ้ว แล้วก็ล้อแม็กตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ 16 นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากได้ลายไหนนะคะ เพิ่มความหล่อด้วยยางซูแม็กนะคะ ขอบยางตัวนี้จะอยู่ที่ 265/70 R16 ลายล้อแม็กนะคะ เหมือนที่พัดแจ้งเรามีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากได้แบบไหนก็แต่งตามใจลูกค้าไปเลย ตัวนี้ติดตั้งเป็นครอบเบ้ามือจับนะคะ กันรอยดำด้านแล้วเตะแล้วตัดด้วยตัวหนังสือไททันสีแดง เพิ่มความหล่อด้วยกันศาสตร์เดียวพัดจะพาไปชมนะคะ ภายในของเจ้ากระบะตอนเดียว single cab นะคะ เกียร์ออโต้ model year 2025 ที่เพิ่มขึ้นมาตัวนี้นะคะ จะเป็นปุ่มปรับไฟสูงต่ำนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอ Android 10 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ แอร์ตัวนี้จะเป็นแอร์ manual นะคะ แล้วก็ตัวนี้เราติดตั้งกล้องวิดีโอบันทึกภาพหน้ารถนะคะ ให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ด้านหลังเลยนะคะ มาดูที่ด้านหลังตัวนี้นะคะ ตัวนี้ลูกค้านะคะออกรถไปเพื่อใช้งานจริง ๆนะคะ เราติดตั้งเป็นคอกเหล็กดำนะคะ หนานิ้วครึ่งให้นะคะ บอกเลยว่าทนทานแข็งแรงมาก ใช้งานได้จริง แล้วก็มาดูกันต่อที่กันชนหลังตัวนี้นะคะ เราเพิ่มเป็นกันชนหลังเหล็กนะคะของ Outlander นะคะ มีหัวบอลและหูรากสีแดงให้ครบเลยนะคะ ยังไม่พอของเราแถมเป็นครอบฝาถังน้ำมันแบบดำด้านนะคะ เพื่อให้ตัดกับตัวซุ้มล้อดำด้านเซ็ตดำด้านทั้งคันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพัชจะพาไปชมนะคะ รอบๆคันของเจ้า Single Cab Model Year 2025 เกียร์ออโต้นะคะว่าหล่อขนาดไหนแต่งแบบใช้งานไปชมจ้า บอกแล้วนะคะมิตซูจริงใจเจ้าแม่สายแต่งนะคะ แต่งได้ทุกรุ่นจริงๆของมิตซูนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะออกรถไปใช้งานหรือแต่งจัดเต็มนะคะออฟโรดขนาดไหนนะคะ ติดต่อพัดมาได้เลย แถมโปรดีๆ แต่งฟรีทั้งคันพร้อมส่วนลดเน้นๆดอกเบี้ยถูกที่สุดจริงๆเลยนะคะ และสิทธิพิเศษอีกมากมายนะคะ ลูกค้าสนใจ add ไลน์มาหาพัดได้เลยนะคะ เดี๋ยวพัดจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างนะคะ หรือโทรหาพัดที่เบอร์ 0634646153 สายด่วนสายตรงของพัดเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่เข้ามาชม ช่องมิตซูจริงใจทางช่องทาง YouTube เรียบร้อยแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พัดด้วย อีกช่องทางหนึ่งนะคะ จะเป็นเพจของพัดชื่อว่าเพจมิตซูจริงใจเจ้าแม่สายแต่ง เข้าไปชมภาพบรรยากาศการส่งมอบลูกค้านะคะ แล้วก็รูปรถแต่งต่างๆ แคมเปญต่างๆ ที่บอกเลยว่าตอนนี้จัดหนักจัดเต็มส่งท้ายปีอย่างมากเลยนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาด อย่าเพิ่งจองกับใครถ้ายังไม่ได้คุยกับเรา ฝากอีกช่องทางเป็น TikTok นะคะ ชื่อช่องเดียวกันค่ะ มิตซูจริงใจเจ้าแม่สายแต่งฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีภาพบรรยากาศการส่งมอบที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะ โปรดีโปรเด็ดต้องมิตซูจริงใจเท่านั้น